ไปดูที่จังหวัดลำพูนค่ะที่นั่นมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะเฉพาะแปดเดือนที่ผ่านมามีผู้ฆ่าตัวตายห้าสิบหกคนหรือเฉลี่ยเดือนหนึ่ง เจ็ดถึงแปด คนค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดลำพูนค่ะก็พบปัญหาการฆ่าตัวตายในพื้นที่จังหวัดลำพูนสูงถึงร้อยละสิบสี่ด้วยกันถือว่าสูงมากนะคะ
ไปที่จังหวัดลำพูนค่ะมีเหตุการณ์สลดใจและสะเทือนใจนะคะพ่อแม่ลูกค่ะถูกพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเช่าแล้วก็พบว่ามีเตาอั้งโล่มีการเปิดแก๊สรมควัน
จึงมีการยกระดับป้องกันด้วยแนวทาง Four Pillars หรือว่าสี่เสาหลักแก้ปัญหาฆ่าตัวตายเน้นการสร้างระบบข้อมูลชี้เป้าดักจับป้องกันบำบัดและบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม
ตามนโยบายของนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน
จากรายงานสถิติการฆ่าตัวตายของประเทศไทย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าคนไทยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายถึง ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน เฉลี่ยวันละ สิบสี่ คน หรือเสียชีวิต หนึ่ง คนในทุก สอง ชั่วโมง และคนไทยพยายามฆ่าตัวตายถึง สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คน เฉลี่ยวันละ แปดสิบห้า คน หรือมีผู้พยายามฆ่าตัวตาย เจ็ด คน ในทุก สอง ชั่วโมง สถานการณ์ฆ่าตัวตายสำเร็จในจังหวัดลำพูน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็น สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ต่อแสนประชากร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็น สิบสองจุดสามแปด ต่อแสนประชากร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น สิบสองจุดสองหก ต่อแสนประชากร ในอำเภอลี้มีผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบแปด ราย คิดเป็น ยี่สิบสองจุดแปดหก ต่อแสนประชากร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบห้า ราย คิดเป็น สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ต่อแสนประชากร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเจ็ด ราย คิดเป็น ยี่สิบสามจุดสองเก้า ต่อแสนประชากร ส่วนของสถานการณ์ผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย ในเขตตำบลลี้นั้นพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หนึ่ง ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้า ราย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม ราย
ในมุมมองของบุคคลภายนอกนะคะจะมองของคนภาคเหนือนะว่าจะมีดูมีความสุขอาจจะมามีความทุกข์ใดๆเลยนะคะ แต่ที่จริงแล้วความทุกข์ของคนเฮาเนี่ยมันมีปัญหามาทุกสิ่งทุกอย่างเลยบอกว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการเงินการครอบครัวหรือว่าการปัญหาอย่างต่างๆเฮาสามารถที่จะไปอู้ให้ใครฟังได้เนาะไอ้เปิ่นกะพีดกับผัวกับเต้ากะคัดตังกุ้งหมามีกะไอ้เนาะมันคือมันมันเป็นปัญหาที่บ่สามารถที่ไปอู้ใครได้อะมันก็เลยเก็บไว้อัดอั้นไว้ในใจเก็บไว้มานานหาทางออกอย่างกับว่าปะจนบ่สามารถที่จะหาทางออกแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นการนำไปสู่ทางออกที่มันน่าจะเกิดขึ้นในชีวิตนี้เลย
คนบ่อยากฆ่าตัวตายและบ่อยากตายนะเจ้าแต่ส่วนหนึ่งมันเกิดจากความอับจนหนทางชั่วขณะหนึ่งที่เขาอยากตายแต่เขาส่งสัญญาณให้ไผ่บ่ได้การร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นส่วนใหญ่จะบอกกล้าอู้บอกกล้าจ๋าเจ้าเพราะอายหรือเพราะเป็นศักดิ์ศรีของคนเฮา
อย่างเคสที่ไปดูมานี่คือเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะแล้วก็ติดเตียงมาตั้งแต่สาวสามสี่ปีความเครียดกันนักพูดอุแลกับมีความเครียดนักเอะแล้วมามีภัยลูกก็ต้องไปทำมาหากินแล้วมามีภัยมาดูแลสักคนเนี่ยแกก็บ่นเนาะบ่นให้ฟังเลยว่า อยากให้ตายเอะแล้วก็บ่ตาย แฟนแกบางครั้งเนาะเราก็เข้าใจความเครียดของแกเนาะแกก็บอกว่า ตายก็บ่ตายไม่ได้ก็บ่ตายเนาะแกก็บอกแฟนแกบางครั้งก็ น้ำตาก็ย้อยเหมือนกันนะนะ
ค่ะสำหรับตัวครูนะคะก็มีความคิดเห็นว่าในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตนะคะสำหรับในโรงเรียนนี้นะคะที่เจอมาก็จะเป็นนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ปกติเขาจะเป็นคนร่าเริงมากอะค่ะแล้วจู่ๆเขาเขามีภาวะที่เงียบไปซึ่งส่วนตัวครูก็สังเกตเห็นนะคะน้องอะเป็นอะไรหรือเปล่าสังเกตแล้วก็ค่อยๆถามไม่ยอมบอกเราเราก็พยายามถามอ้อมๆ
ถ้าเราจะใช้แบบประเมินที่สุขภาพจิตเป็นกระดาษจากเจ้าหน้าที่ไปสอบถามหรือประเมินเราก็จะได้คำตอบที่บ่ตรงกับความจริง อีกอย่างคือการสังเกตจากพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ก็มีส่วนสำคัญ ข้อสำคัญคือการสังเกตจากการอู้ซ้ำๆหรือกลุ่มที่โพสต์เฟซบุ๊กเป็นคำอู้แปลกๆเป็นเชิงตัดพ้อหรือลำพึงลำพันหรือโพสต์จอดำ
จากปัญหาและสถิติอัตราการฆ่าตัวตายในพื้นที่อำเภอลี้เราพบว่าปัญหาดังกล่าวมีปัจจัยหลากหลาย ด้านการเข้าถึงข้อมูลข้อจำกัดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อตลอดจนการใช้ชีวิตในสังคม ด้านเศรษฐกิจอาชีพความเป็นอยู่รวมไปถึงปัญหายาเสพติด ที่ผ่านมาเรามีการขับเคลื่อนระบบสุขภาพในระดับอำเภอผ่านทางคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอลี้ สำหรับปัญหาการฆ่าตัวตายนั้นมีการขับเคลื่อนในประเด็นชุมชนป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต โดยมีที่ทำการปกครองอำเภอลี้โรงพยาบาลลี้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอลี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาในพื้นที่อำเภอลี้สภาวัฒนธรรมอำเภอลี้ธนาคาร กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม เป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนประเด็นพัฒนาคุณภาพชีวิตและคณะทำงานสนับสนุนการทำงานคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล มีบทบาทหน้าที่ในการกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์กิจกรรมการดำเนินงานแก้ไขปัญหา การวางแผนพัฒนารูปแบบระบบการให้บริการ รวมถึงคิดค้นและร่วมกันพัฒนานวัตกรรมให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการที่ดี
เทศบาลตำบลลี้ในฐานะเป็นอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอลี้ ประเด็นชุมชนป้องกันแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตโดยที่ประชุมได้มีการพูดถึงกระบวนการ Four Pillar ลำพูนโมเดลที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูลสำหรับเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานคือ หนึ่ง ขาดเครื่องมือในการค้นหากลุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ผู้ขอรับบริการเข้าถึงระบบประเมินสุขภาพจิตได้อย่างสะดวกรวดเร็วและเรียลไทม์แต่เดิมการประเมินสุขภาพจิตนั้นใช้แบบคัดกรองในการตอบคำถามจากเจ้าที่สาธารณสุขในช่วงของการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรังหรือจากอสมเข้าไปคัดกรองปีละหนึ่งครั้งหากอยากประเมินอีกครั้งต้องเดินทางไปยังสถานบริการสาธารณสุข สอง ข้อมูลในการคัดกรองได้ผลเท็จเนื่องจากการประเมินคัดกรอง ที่สถานบริการสาธารณสุขจะทำการควบคู่พร้อมกับการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรัง ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวน้อย ในการให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่หรือการคัดกรองแบบความเสี่ยงโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั้น เกิดข้อกังวลว่าข้อมูลสุขภาพจิตที่ให้แก่อสมจะไม่เป็นความลับ สาม จากการเก็บข้อมูลด้านสุขภาพจิตบางส่วนยังใช้เป็นข้อมูลบันทึกลงกระดาษการประเมินผลจึงต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการและมีการสูญหายข้อมูลส่งผลให้การนำข้อมูลมาวิเคราะห์ปัญหาไม่ครบถ้วน
หลังจากที่เราได้รับข้อมูลจากการถอดบทเรียน การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต ในส่วนของระบบดักจับ ระบบป้องกันและบำบัด ยังพบว่ามีปัญหาและข้อจำกัด เทศบาลตำบลลี้จึงมองว่าในปัจจุบัน การนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนางานประชาสัมพันธ์และการติดต่อสื่อสาร เพื่อสนับสนุนภารกิจของเทศบาลตำบลลี้ทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงานกับประชาชน มีความรวดเร็วและเข้าถึงได้สะดวก เราเล็งเห็นว่าการติดต่อสื่อสารผ่านระบบไลน์สามารถกระจายและส่งข้อมูลไปยังกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทันท่วงที รวมถึงพบว่าประชาชนในพื้นที่มีการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ในการติดต่อสื่อสาร เราจึงได้ติดต่อไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง เพื่อมาร่วมพัฒนาระบบประเมินสุขภาพจิต จนได้มาเป็น ไลน์ Official Account ฮับฟัง
ผมได้รับการติดต่อจากเทศบาลตำบลลี้ ให้เป็นวิทยากรในการอบรมโครงการพัฒนาฐานข้อมูลการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จด้วยโปรแกรม AppSheet และ ไลน์ โอ เอ หลักการทำงานของโปรแกรมนะครับเมื่อผู้ใช้บริการทำการเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ โอ เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีระบบประเมินนะครับ ให้ทำการประเมินผ่าน Google Sheet เมื่อผู้ใช้บริการทำการประเมินผ่าน Google Sheet เสร็จแล้ว ก็จะมีระบบการแจ้งเตือนไปยังผู้รับบริการ ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์เมื่อผู้ให้บริการได้รับการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ผู้ให้บริการจะทำการประเมินผลผ่านโปรแกรม AppSheet และส่งผลไปยังผู้รับบริการผ่าน ไลน์ ในทันที
ระบบ ไลน์ Official Account ฮับฟัง สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ แอทไซน์ ห้า ศูนย์ สอง เอ็น จี เอ็น ซี แอล แล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ ภายใน ไลน์ Official Account ฮับฟังจะมีเมนูอยู่ทั้งหมดจำนวน หก เมนูได้แก่ เมนูที่ หนึ่ง เรียนรู้และเข้าใจโรคซึมเศร้า เมนูที่ สอง แบบประเมินความเสี่ยง เมนูที่ สาม เช็คสัญญาณเสี่ยงฆ่าตัวตาย เมนูที่ สี่ ระบบเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง เมนูที่ ห้า วิธีการใช้งาน เมนูที่ หก สายด่วนติดต่อเจ้าหน้าที่ ในส่วนเมนูที่ สอง แบบประเมินความเสี่ยง หากท่านต้องการตรวจเช็คประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพจิต ท่านสามารถกดเลือกเมนูที่ สอง ทำการกรอกอายุ ข้อมูลส่วนตัว และตอบแบบประเมินความเสี่ยง เมื่อตอบแบบประเมินเสร็จแล้ว ให้ทำการกดส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นรอข้อความแจ้งผลการประเมินจากเจ้าหน้าที่ หากผลการประเมินพบว่าสุขภาพใจของท่านต้องได้รับการช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่จะนัดตรวจประเมินซ้ำ ณ สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านท่าน หากกรณีท่านเป็นผู้พิการหรือทุพพลภาพไม่สามารถเดินทางมาเองได้ เจ้าหน้าที่จะเดินทางไปตรวจประเมิน ณ ที่บ้านของท่านเอง
ช่วงปลายปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเริ่มมีการนำระบบ ไลน์ โอ เอ ฮับฟังมาใช้งาน และได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลลี้ เพื่อจัดอบรมให้ความรู้ด้านสุขภาพจิต และได้นำกันใช้งาน ไลน์ โอ เอ ฮับฟัง แก่ประชาชน ผู้นำชุมชน และให้อสม อพม รวมถึง Caregiver ทำกิจกรรมเคาะประตูบ้าน แนะนำการใช้งาน ไลน์ โอ เอ ฮับฟังพบว่ามีประชาชนให้ความสนใจในการทำแบบประเมิน บางรายมีการนัดประเมินซ้ำที่สถานบริการสาธารณสุข และส่งต่อเพื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลลี้ค่ะ แต่จากการใช้งาน ไลน์ โอ เอ ฮับฟัง เราพบข้อจำกัดว่า หนึ่ง สามารถใช้งานได้ในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้น สอง ต้องใช้ในพื้นที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต สาม กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการบางประเภท อาจจะไม่สามารถใช้งานได้ด้วยตัวเอง สี่ หลังจากการทำแบบประเมิน อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะในการรอผลการประเมินจากเจ้าหน้าที่ ห้า การเก็บข้อมูลและการประมวลผลข้อมูลมีข้อจำกัด ไม่สามารถดึงข้อมูลที่มีความซับซ้อนใช้งานได้ทันที และต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลค่ะ ดังนั้นเราจึงได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อถอดบทเรียน การใช้งานและพัฒนาระบบให้เอื้อต่อประชาชน ผู้ใช้งานรวมถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานทั้งในด้านการรักษา บำบัดฟื้นฟู และป้องกันเฝ้าระวังโดยมีทีมนักวิชาชีพ ภาคีเครือข่าย อาสาสมัครต่างๆ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ร่วมกันออกแบบระบบ
ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันฮับฟังเป็นความต้องการของผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ ซึ่งพบว่ามีข้อจำกัดในหลาย ๆ ส่วนของโปรแกรม AppSheet ทางเทศบาลตำบลลี้ได้ขอคำแนะนำจึงเป็นที่มาของระบบเว็บแอปพลิเคชันโปรแกรมฮับฟัง ซึ่งจะสามารถรองรับการใช้งานที่มากขึ้น และสามารถจำกัดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้งาน เพื่อความปลอดภัยของ ข้อมูลผู้ใช้งาน ในระบบแอปพลิเคชันฮับฟังจะมีระบบปฏิบัติการดังต่อไปนี้
ระบบแบบประเมินสุขภาพจิตด้วยตนเองมีด้วยกันสองแบบดังนี้ หนึ่ง แบบประเมินสำหรับผู้ที่อายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี สอง แบบประเมินสำหรับผู้ที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ระบบติดตามสถานะจะมีด้วยกันสามเมนูดังนี้ หนึ่ง ติดตามสถานะผู้ป่วยส่งต่อ สอง ติดตามสถานะผู้ป่วยรายใหม่ และ สาม ติดตามสถานะผู้ป่วยผิดนัด ระบบรายงานแบบสอบสวนโรคจะมีเมนูด้วยกันสองเมนูดังนี้ หนึ่ง แบบฟอร์มรายงาน ดี ซี ไอ อาร์ เอส สอง แบบฟอร์มรายงานการสอบสวนโรค ระบบรายงานสถิติข้อมูลจะมีเมนูด้วยกันสามเมนูดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลสถิติการใช้งาน สอง ข้อมูลสถิติสถานะผู้ป่วย และ สาม ข้อมูลสถิติการพยายามฆ่าตัวตายและฆ่าตัวตายสำเร็จ ระบบเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
ฮับฟังเป็นระบบการดูแลด้านสุขภาพจิตที่มีนักวิชาชีพเป็นผู้วางแผนการดูแลสุขภาพโดยทำงานร่วมกันกับกลุ่มอาสาสมัครต่างๆในชุมชนและมีขั้นตอนการดูแลผ่านระบบฮับฟังดังนี้ เมื่อผู้ใช้ทำการประเมินสุขภาพจิตผ่านระบบ ไลน์ โอ เอ ฮับฟังในเมนูคัดกรองความเสี่ยงข้อมูลจะถูกส่งไปยังระบบ ฮับฟัง ดอท คอม ระบบจะทำการประมวลผลคะแนนโดยแบ่งออกเป็นสามระดับคือระดับสุขภาพใจแข็งแรงดีระดับสุขภาพใจเริ่มอ่อนแอระดับสุขภาพใจต้องได้รับการช่วยเหลือโดยจะมีข้อความการแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ในกรณีที่ผลคะแนนอยู่ระดับสุขภาพใจแข็งแรงดีและระดับสุขภาพใจเริ่มอ่อนแอระบบจะแจ้งผลการประเมินและข้อแนะนำในการดูแลสุขภาพจิตจากทีมนักวิชาชีพผ่านระบบ เอ ไอ อัตโนมัติและจะมีการติดตามการเฝ้าระวังความเสี่ยงจากอสม อพม Caregiver กลุ่มผู้นำชุมชนและการกำกับจากทีมนักวิชาชีพ ในกรณีระดับสุขภาพใจต้องได้รับการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ตอบและแจ้งผลการประเมินพร้อมทั้งนัดหมายให้มาตรวจซ้ำที่รพสตในพื้นที่เมื่อผู้ใช้บริการได้รับการประเมินเพิ่มเติมจากรพสตและต้องได้รับการส่งต่อเพื่อการวินิจฉัยรักษาจากจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลผู้ใช้บริการจะได้รับการส่งต่อผ่านระบบ ฮับฟัง ดอท คอม ไปยังกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโดยตรงไม่ต้องผ่านระบบผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลซึ่งจะมีข้อความแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดว่ามีผู้ถูกส่งต่อมาจากรพสต สาม ผู้ป่วยที่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาและได้กลับไปฟื้นฟูต่อที่ชุมชนกลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติดจะทำการแจ้งข้อมูลผ่าน ฮับฟัง ดอท คอม เพื่อให้เจ้าหน้าที่รพสตได้ดำเนินการติดตามดูแลร่วมกับอาสาสมัครผู้นำชุมชนตามระบบการดูแลสุขภาพจิต
สวัสดีครับ ผมรังสรรค์ วัชรกาวิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตำบลแม่ตื่น อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ประธานชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน จากข้อมูลด้านสุขภาพจิต โดยเฉพาะปัญหาด้านการฆ่าตัวตาย จะพบในทุกพื้นที่ทุกตำบลในเขตของอำเภอลี้นะครับ จากที่ทางเทศบาลตำบลลี้ได้จัดทำระบบฮับฟัง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้านสุขภาพจิต โดยเฉพาะปัญหาการฆ่าตัวตาย ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลลี้และเทศบาลตำบลป่าไผ่ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งพบว่าเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินงานเป็นอย่างดี ทางเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอลี้จึงมีความสนใจที่จะขอเข้าร่วมระบบฮับฟังเพื่อขยายผล ขยายให้ครอบคลุมในการดำเนินงานทุกพื้นที่ในเขตอำเภอลี้ เพื่อการดำเนินงานด้านปัญหาสุขภาพจิต โดยเฉพาะปัญหาการฆ่าตัวตายให้ครอบคลุม และอาจจะมีการนำขยายผลในระดับจังหวัดต่อไป
จากการใช้งานที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลลี้มีผู้ใช้งานจำนวนทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คน กลุ่มอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีจำนวน แปดร้อยสามสิบสาม คน กลุ่มอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีจำนวน สี่สิบสอง คน มีผู้ป่วยที่ส่งต่อเพื่อการรักษาโรงพยาบาลลี้จำนวน สิบเจ็ด ราย ในพื้นที่ตำบลป่าไผ่ มีผู้ทำแบบประเมินสุขภาพจิต กลุ่มอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีจำนวน หกร้อยห้าสิบแปด คน กลุ่มอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปีจำนวน สิบ คน ผู้ป่วยที่ส่งต่อเพื่อการรักษาโรงพยาบาลลี้จำนวน สาม ราย สถิติการพยายามฆ่าตัวตายในพื้นที่ตำบลลี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สิบสี่ ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สอง ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน สอง ราย สถิติการพยายามฆ่าตัวตายในพื้นที่ตำบลป่าไผ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สี่ ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สี่ ราย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่พบข้อมูลการพยายามฆ่าตัวตาย
หลังจากใช้ฮับฟังนะคะ เราจะพบว่าฮับฟังเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการประเมินสุขภาพจิตที่เหมาะสมกับในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคของโซเชียลมีเดียประชาชนส่วนใหญ่ใช้ในการติดต่อสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสามารถประเมินสุขภาพจิตของตนเองในช่วงเวลาไหนก็ได้ที่เขาอยากทำค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ก็สามารถโต้ตอบหรือประสานข้อมูลกับประชาชนได้รวดเร็ว ในการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ดังนั้นฮับฟังจึงถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางในการเฝ้าระวังด้านสุขภาพจิตในพื้นที่ได้อย่างมากนะคะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราสามารถนำข้อมูลของประชาชนที่ได้ทำในส่วนของฮับฟังนำมาวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาสุขภาพจิตในพื้นที่ได้อย่างมาก และเป็นระบบมากขึ้น เพื่อที่เราจะสามารถหาแนวทางรวมถึงระบบการเฝ้าระวังประชาชน
บางครั้งที่ผ่านมาเฮาบ่ฮู้ปัญหาของเปิ้น พอมีฮับฟังแล้ว เฮาถึงฮู้ว่าปัญหาของเปิ้นมี และเปิ้นเองก็บ่สามารถที่จะอู้ไผได้
ระบบ ไลน์ โอ เอ ฮับฟังเป็นอีกช่องทางที่ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานคัดกรอง ค้นหา และมีการติดต่อสื่อสารกันระหว่างประชาชน ชุมชน เจ้าหน้าที่ได้สะดวกรวดเร็วขึ้น เมื่อพบความผิดปกติก็สามารถประสานงานเพื่อนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการส่งต่อ เพื่อรับการรักษา ช่วยเพิ่มวิธีการและประสิทธิภาพในระบบการดักจับของกระบวนการ Four Pillar ลำพูนโมเดลได้ดี และเมื่อมีองค์กรภาคีเครือข่ายมาช่วยกันพัฒนาระบบ ให้มีเว็บแอป ฮับฟัง ดอท คอม สำหรับเจ้าหน้าที่นั้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บระบบข้อมูลผู้รับบริการ รายงานต่างๆ รวมถึงเรื่องการแจ้งผู้ป่วยรายใหม่ การติดตามผู้ป่วยที่ขาดนัดและรักษาไม่ต่อเนื่อง
ครับจากการที่เริ่มใช้งานแอปฮับฟังก็เป็นวิธีการอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ดีนะครับ เพราะว่า เราเอา คิว อาร์ Code ให้ชาวบ้าน สแกนแล้วสอนการใช้งาน ให้เปิ้นต้องการทำแบบประเมินตอนไหน เปิ้นก็สามารถทำข้อมูลทำได้ข้อมูลก็ไปถึงเจ้าหน้าที่โดยตรง รวดเร็วทันต่อการเฝ้าระวัง เป็นเครื่องมือที่ช่วยแบ่งเบาภาระการทำงานของอสมได้อย่างดีเลยครับ ชาวบ้านเปิ้นก็บ่ต้องกังวลว่าข้อมูลที่เปิ้นบ่อยากให้ไผฮู้นั้นถูกเปิดเผย ข้อมูลในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ก็จะได้ข้อมูลที่เป็นความจริง
พอมีการใช้แอปฮับฟังนี้ขึ้นมานะคะ ถามว่าตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์มากๆสำหรับ ทุกกลุ่มวัยเลยบอกว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงาน หรือกลุ่มแม่บ้านที่เป็นอยู่บ้านแอปตรงนี้คือเปิ้นตอบเองเลยกับเจ้าหน้าที่เลยบ่อายบ่ถ้าไปกัวไผหุบ่ถ้าไปกัวไผวันเนี้ยกูเป็นโรคซึมเศร้าเด้อกูเป็นโรคจิตเด้ออะค่ะเจ้าหน้าที่เปิ้นจะตอบมาเพื่อคำปรึกษาเออตรงเนี้ยเป็นอยู่ในช่วงรุนแรงเนอะเจ้าหน้าที่เปิ้นนัดเจอเลยนัดเจอปุ๊บเพื่อคำปรึกษาแนะนำทำให้รับรู้เหตุการณ์ทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดขึ้นแล้วก็รับมือไว้ทันค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของแอปพลิเคชันฮับฟังประเมินภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็ ปรากฏว่านักเรียนเนี่ยให้ความสนใจเยอะมาก ให้ความสนใจเยอะมาก แล้วก็สุดท้ายมาคุณหมอก็ให้คำแนะนำมาบอกว่าให้ติดต่อคุณครูพยาบาลนะคะ อีกวันถัดไป เข้ามาติดต่อบอกว่าอยากจะลองทดสอบประเมินค่ะ ในเรื่องของการใช้งานในของแอปพลิเคชันนะคะ เด็กเนี่ยถ้าจะสนิทกับคุณครูสนิทก็จริงแต่เขาไม่ได้กล้าที่จะพูดที่จะบอกทั้งหมดอะค่ะ แต่ถ้าไปอยู่ในแอปอย่างเงี้ยเขาเหมือนกับ เขาความเข้าใจของเขาก็คือมันมันเป็นการแบบปิดปิดไม่มีใครรู้มีแค่เขารู้คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยกล้าที่จะประเมินตามความเป็นจริงนะคะแล้วผลก็ออกมา
ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ใช้งานแอปฮับฟัง ตอนนั้นผมรู้สึกเครียดมากครับ บ่ฮู้จะไปปรึกษาไผ บังเอิญมีอสมไปที่บ้าน ไปให้คำแนะนำการใช้งาน แอปกับคนที่บ้านครับ เลยลองตัดสินใจสแกน คิว อาร์ Code ครับ แล้วก็ช่วงเย็นผมหลังเลิกงานครับ ก็ได้ทำแบบทดสอบครับ ประมาณสัก สามสิบ นาทีครับ มีเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งประเมินผลครับ และก็มีการนัดหมายให้มาประเมินซ้ำที่อนามัยครับ แล้วก็มีการให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลลีครับ ก็รู้สึกว่าได้รับความสะดวกมากๆเลยครับ จากที่บ่ฮู้ว่าจะต้องไปปรึกษาไผไปหาใครอย่างใด ตอนนี้เวลาผมเครียดผมก็ฮู้แล้วครับว่า ผมสามารถมาประเมินความเครียดของผมได้ในแอปฮับฟังมันดีมากๆเลยครับ
อันแอปฮับฟังเข้ามานี่เนาะเจ้าเนาะอย่างเคสที่อู้กันที่ว่าบ่นว่าอยากตายอยากตายบอกเมียทีม ซี จี นะเจ้าจะเข้าไปอธิบายให้ให้ตังครอบครัวเป็นฟังให้ลูกเป็นฟังและลูกเป็นก็เข้าใจเนาะเขาเขาก็เป็นคนที่มีความรู้เนาะเขาก็เอาเข้าไปใจเลยเขาก็บอกว่าดีละแม่เนาะอันจะได้อู้กับหมอง่ายบางครั้งป่อยจมค่อยตายจมค่อยตายผมกับหมูจะเนี่ยจะได้แกก็เลยบอกว่าเออโอเคเอาเข้าเดี๋ยวจะอู้กับหมอเอาแม่ลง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 ในในแอปฮับฟังกับมันก็จะไปเด้งที่เจ้าหน้าที่รพสตค่ะก็จะเข้าถึงเร็วมากเลยค่ะดีมากเลยแอปฮับฟัง
ฮับฟังเป็นระบบบริการสุขภาพจิตหนึ่งเดียวของเมืองไทยที่ออกแบบมาเพื่อดูแลสุขภาวะทางจิตใจของคนไทยโดยเฉพาะ ซึ่งมีความโดดเด่นในหลายมิติฮับฟังเป็นคำที่สามารถสื่อความหมายให้ทุกคนเข้าใจได้ทันทีว่านี่คือระบบที่พร้อมจะรับฟังทุกปัญหาหรือความทุกข์ใจของคนคนหนึ่งได้ทำให้ฮับฟังเป็นระบบที่มีความน่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญปัญหาทางด้านจิตใจและต้องการที่ปรึกษาแต่ยังไม่พร้อมที่จะปรึกษาเจ้าหน้าที่หรือจิตแพทย์ ระบบฮับฟังได้นำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้ง่ายต่อการเข้าถึงทำให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปประเมินสภาวะทางจิตใจของตนเองได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องคำนึงว่าคนคนนั้นจะอยู่ที่ไหนก็ตามและยังมั่นใจได้ว่าข้อมูลจะถูกปกปิดเป็นความลับอย่างดีที่สุดนับว่าเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยลดการตรีตราผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าหรือกำลังมีปัญหาสุขภาพจิตซึ่งนำไปสู่ความยุติธรรมและความเท่าเทียมในสังคมยิ่งขึ้นเทศบาลตำบลลี้เราจะสร้างเมืองลี้ให้เป็นเมืองแห่งการฮับฟังทุกปัญหาครับ
ฮับฟังของเราไม่เพียงแต่เป็นระบบที่ง่ายต่อการเข้าถึงได้สะดวกและรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังเป็นระบบที่เข้ามาช่วยยกระดับบริการสุขภาพ สะท้อนให้เห็นถึงการบูรณาการความร่วมมือขององค์กรภาคีเครือข่าย เพื่อเสริมประสิทธิภาพการดูแลสุขภาพจิตของประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นระบบ ตั้งแต่กระบวนการพัฒนาชุดข้อมูล การคัดกรอง การเฝ้าระวังติดตามกลุ่มเสี่ยง ไปจนถึงการส่งต่อเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างถูกต้องจากทีมนักวิชาชีพ นวัตกรรมระบบฮับฟัง ถือว่าเป็นเครื่องมือเพื่อสุขภาวะของคนในพื้นที่อย่างแท้จริง และยังเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างให้ชุมชน มีความเข้มแข็งและอบอุ่นยิ่งขึ้น การพัฒนาระบบฮับฟังของเทศบาลตำบลลี้นับว่าเป็นก้าวสำคัญที่นำเราไปสู่ การเป็นพื้นที่ต้นแบบ การสร้างวิถีแห่งการรู้เท่าทัน ความคิดทางอารมณ์ของตนเองอย่างเท่าเทียม เรามีแนวคิดที่จะขยายพื้นที่การใช้งานฮับฟัง ไปสู่อำเภอข้างเคียงที่มีความสนใจ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นของกระบวนการ Four Pillar ลำพูนโมเดล วันนี้เราพร้อมและยินดีฮับฟังครับ